โอ้ย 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 ห้องแคบจังวะ โอ้ย แคบอีกก็รูหนูอีกโอ้ยทุกๆเดือนคุณจ่ายค่าเช่าเพื่อความแออัดแบบนี้จริงเหรอ
เช่าอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแพงมากด้วย
ค่าเช่า 9,000 ต่อเดือน เท่ากับปีละ 108,000 บาท
โหเท่ากับว่าทุกปีที่ผมจ่ายไป ก็ไม่ได้เลยคืนกลับมาเลยใช่ไหมครับ
แต่ถ้าซื้อบ้าน สิ่งที่จะได้กลับคืนมาคือ มีบ้านเป็นของตัวเอง
จ่ายเหมือนกันแต่ได้บ้านเป็นของตัวเอง แล้วจะเช่าอยู่ทำไม โห กว้างมากเลยอะครับ พื้นที่คือความสุข และคู่ควรกับมัน
ทำอะไรคะ
ก็ย้ายเลยไงครับซื้อถูกกว่าเช่าจะรออะไรอ่ะไปก่อนนะครับซื้อบ้านวันนี้จ่ายน้อยกว่าเช่าได้มากกว่าเดิม